สวัสดีค่ะพี่ต้นข้าวค่ะ สวัสดีครับน้องอะไร
น้องต้นน้ำครับ
น้องต้นน้ำครับ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอน้ำสลัดสูตรเข้มข้น ถูกปากคนใจแน่คนไทยแน่นอนค่ะ ต้นน้ำแนะนำซิว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
น้ำมัน
น้ำมันอะไร
มาแล้ว
น้ำมันถั่วเหลือง
น้ำถั่วเหลืองแล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองเหมือนกัน
อะไรต่อ
เกลือ
เฮ้ยใช่เหรอ
นมข้นหวาน
เกลือ
ใช่เกลือ
เหรอเกลือเหรอน้ำตาลอะไร
น้ำตาล
น้ำตาลแล้วอะไรต่อ
น้ำข้นหวานแล้วก็อะไร
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวแล้ว อะไรนะ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู แล้วก็ผงกลมกล่อม
เอาข้าม พริกไทย
พริกไทยเกลือ
ไข่
ไข่สองฟอง
สองฟองเหรอไข่สองฟองเหรอนี่ไข่สองฟองเหรอนี่ไข่สี่ฟองพูดหน่อยสิไข่สี่ฟอง
ไข่สี่ฟอง
ครับ
ครับ
เรามาเริ่มทานกันเลยค่ะ ทำเลยน้ำต้นน้ำ
อันนี้เหรอ
เดี๋
เดี๋ยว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 ไม่ใช่
ยว อันดับแรกแยกแค่ไข่แดงนะคะเราจะเอาแค่ไข่แดงค่ะเทเลย
เลยน้ำข้าว
แล้วต้องกวาดให้หมด เกลือค่ะเราตวงแล้วนะคะเอาแค่1ช้อนค่ะ ใส่หมดเลยนะ น้ำส้มสายชูค่ะ
ใส่ไปเลย แต่
อันดับต่อไปน้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาว
เราตวงแล้วนะคะทั้งหมดนี่
ไปไปอีกอ่ะ
นมข้นหวานค่ะ
ไปเลย ไปเลย แล้วน้ำตาลนะครับ
เอาใส่เลย
ไปเลย
ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆใส่น้ำมันลงไปค่ะปั่นเลยนะต้นน้ำ เบอร์สองเลย อยากกินแล้วต่อไปน้ำมันพืชค่ะ อาจจะน้ำปั่นก่อน สุดท้ายพริกไทยนะคะ ใส่แค่1ช้อน ใครชอบก็ใส่มาก ใครไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ใส่น้อยนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถปรับสูตรตามใจตัวเองได้เลย แต่รับรองว่าสูตรนี้เนี่ย เข้มข้นถูกปากคนไทยแน่นอนค่ะ ใส่พริกไทยเลยนะคะ ใครจะชอบหวานชอบเค็มก็ใส่ได้เลยค่ะ พ่อปั่นเลย ยัง พ่อปั่นเลย
เลยครับ
นี่นะคะ น้ำสลัด นี่นะคะก็คือหน้าตาของน้ำสลัดของเรา สามารถสั่งได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่กระปุกให้มันดูสวยงาม เห็นความน่าอร่อยของมัน เสร็จแล้วนะคะ แพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากจะสั่งก็สั่งได้เลยนะ วันนี้ขอลาไปก่อน พร้อมกับน้ำสลัดสุดเข้มข้น สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย